สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆพาเข้าสวนเดิมๆเพิ่มเติมมา <laughs> มาวันนี้แดดๆกับเพื่อนๆแดดๆเที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะเพื่อนๆอัปเดตต้นทุเรียน โอ้ยแพงเหลือเกินต้นทุเรียน แพงเหมือนกับว่ามันจะทำ มันจะทำลูกให้เราไหมมันจะทำ ยอดให้เราสายแล้วเนาะเพื่อนเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะพาดูนะเพื่อนๆชมดูอัปเดตต้นทุเรียนจะเพื่อนไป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 เลยนะคะ เมื่อช่วงหน้าแล้งอ่ะเพื่อน เราขุดเนาะรากมันไม่แตก แล้วก็ปรับหน้าดินตรงนี้ค่ะเพื่อนๆปรับหน้าดินตรงนี้ สรุปนะเพื่อนนะ ก็ให้น้ำก็ยังไม่แตกแต่ว่ามาช่วงนี้ฤดูฝนเนาะไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดน้ำเนี่ยมันก็เริ่มแตกนี่เนาะ วันนี้ ให้เพื่อนดูตรงนี้ เนี่ยมันเริ่มแตกยอดแล้วนะคะเพื่อนๆข้างบนเนาะข้างบนเริ่มแตกยอด แล้วก็ เนี่ยถังนี่จะเอาไปเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้เอาไปเก็บ แล้วให้เข้ามาไถใช่ไหม อันนี้รากมันค่ะเพื่อนๆรากมันที่เขาไถ เอ่อ ที่เขาไถไปวันก่อนมันก็ไม่ได้โดนเนาะแต่เนี่ยที่ว่าเราขุดเมื่อช่วงปีใหม่เอ้ยเมื่อช่วงหน้าแล้งอะขุดขุด นี่ขุดขุดมันก็ เติบโตขึ้นมาละ นี่ข้างบนแตกกิ่งออกหมดแล้วเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวว่าจะพาไปดูสองต้นนั้นอีกเป็นยังไง นี่แหละคือการปลูกทุเรียนลุ้นและลุ้นอีก ปลอดภัยค่ะ สูง สูงจะเท่าต้นยางแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูอีกสองต้นนะเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็นี่ละพาเดินดูผลงานที่ทำไว้เพื่อน สองต้น หลังจากไถไปแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆก็วันนี้เข้าสวนแล้วก็ มาดูว่าเขาไถเป็นยังไงไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวันเมื่อเช้าไลฟ์สดก็ลองลองดูนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราปิดนานๆก็จะเปิด ปิดค่าการมองเห็นเพื่อนๆก็จะไม่เห็นเนาะ ประมาณนี้ ฝนช่วงนี้ครึ้มๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาเข้าเรื่องให้เพื่อนเห็นมาอัปเดตต้นทุเรียนต้นนี้มันจะมีประมาณว่า อ๋อมันเหมือนกับมันจะไม่รอดนะ คือมันปรับไม่ทันอ่ะนะคิดว่าช่วงหนึ่งอ่ะมันมันมันฝนตกแล้วก็มันหยุด แล้วก็มันตกแล้วก็หยุดอะไรแบบนี้ฝนตกแล้วก็มันหยุด พอหลังๆมามันปรับได้ วันนี้มาก็เที่ยงเลยเนาะ มาเที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ก็ปรากฏว่าเนี่ยเพื่อนๆ ยอดมันแตกแล้วค่ะ อุ่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆอุ่นใจ นี่อุ่นใจแล้วเราก็คิดว่ามันคงจะไม่เป็นไรมากล่ะแล้วก็แต่งกิ่งไปนะวันก่อนอ่ะแต่งกิ่งไป จะตัดยอดรอสักพักก่อน เนาะคลิปนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูต้นทุเรียนที่เรา อ๋อดูแลมันมาตั้งแต่ช่วงหน้าแล้ง จนกระถึงณตอนนี้เวลานี้ ยอดมัน แตกแล้วค่ะเพื่อนค่ะแตกแล้ว ทีนี้ช่วงหน้าแล้งอ่ะเราล้างรากมันเนาะมันติดเชื้อรา เออ แล้วเราก็หลังๆจากนั้นเลยว่าใจความใจหายว่ามันจะไม่รอดเนาะ ก็คือเราก็ปล่อยไปใส่ปุ๋ยบ้าง แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมัน แล้วก็เลยมาสังเกตว่าถ้าเกิดเราปล่อยปล่อยมันไว้บ้างนะ มันก็จะไม่ได้อะไรมากแต่ถ้าเกิดเราไปทำอะไรมันมากๆอ่ะมันจะไม่รอดมันก็ปล่อยมันช่วงนี้ปล่อยมันไปก่อนนะเพื่อนแต่ก็ยังเห็นยอดมันอยู่แต่ว่ามันเที่ยงเนาะตอนนี้มันเที่ยงมันแดด เออนะก็จะไปประมาณนี้นะเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆดูใน บริเวณสวน ช่วงนี้อันนี้เยอะมากเลยค่ะเพื่อน นี่ ผักมันปู แล้วก็ไอ้ผักอันนั้น ผักอะไรแล้วเนี่ยอะไร นี่ผักผักอะไรละ เราจะไปเก็บกินขนมจีนซะหน่อยวันนี้ นู้นทุเรียนต้นหนึ่ง ก็ออกดอกออกยอดแล้ว นี่ก็คืออ่ากล้วยกำลังงาม นอกคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆจ๋าขอบพระคุณที่ติดตามรับชม